วันที่ 21 พฤศจิกายน 2557 พลอากาศเอกขวัญชัย เอี่ยวรักษา สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดจุดประสานงานสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัดอุดรธานี โดยมีพันเอกพิทักษ์ จันทร์เขียว รองเสนาธิการมทบ.24 นายณรงค์ พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายพูลศักดิ์ อยู่เสริฐ รองนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานี นายอิทธิพล ตรีวัฒนสุวรรณ นายกเทศบาลนครอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอผู้นำองค์กรภาคประชาชน ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมงาน พลอากาศเอกขวัญชัยได้เปิดเผยว่า ภารกิจหลักของสภาปฏิรูปแห่งชาติคือ การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีขั้นตอนดำเนินงานอยู่ 7 ขั้นตอนด้วยกัน ซึ่งหากทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีอุปสรรค คาดหมายว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติจะสามารถนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าได้ภายในประมาณวันที่ 4 กันยายน 2558 ทั้งนี้ก็เป็นไปตามกรอบรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ที่กำหนดระยะเวลาดำเนินงานว่า สปช.หรือสภาปฏิรูปแห่งชาติให้ยกร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายใน 319 วันโดยประมาณ นับจากวันที่ได้รับการประชุมปฏิรูปแห่งชาตินัดแรก ซึ่งก็ได้มีการประชุมนัดแรกไปเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับหน้าที่ของสปช.จาก 77 จังหวัด มีหน้าที่นำข้อมูลข่าวสารการดำเนินงานของสภาปฏิรูปแห่งชาติมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ พร้อมๆกับรับปัญหา อุปสรรคความเดือดร้อนตลอดจนข้อคิดเห็น ข้อเสนอจากพี่น้องประชาชนไปเสนอสภาปฏิรูปแห่งชาติ โดยผ่านคณะกรรมาธิการของสภาปฏิรูปแห่งชาติทั้ง 18 คณะ ซึ่งในจำนวนนี้ผมเองก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมาธิการ 2 คณะด้วยกันคือ คณะกรรมาธิการด้านการปฏิรูประบบสาธารณสุข และคณะกรรมาธิการการปฏิรูปการปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งผมก็จะทำหน้าที่รวบรวมวิเคราะห์ปัญหา ข้อเสนอ ไม่เฉพาะด้านที่รับผิดชอบ แต่จะจัดการแยกแยะข้อคิดเห็นข้อเสนอไปยังคณะกรรมาธิการอื่นทั้ง 18 คณะ ตามที่พี่น้องจะได้เสนอความคิดความเห็นเข้ามาต่อไป โดยจุดประสานงานนี้พี่น้องประชาชนสามารถเสนอความคิดเห็นได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้ที่ชั้น 7 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี สำนักงานกกต.จังหวัดอุดรธานี ที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง ที่ทำการปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้บ้าน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0954726548 และอีเมล ud.reformation@gmail.com โดยทุกท่านสามารถจะเสนอความคิดเห็นแนวทางต่างๆได้ตลอด แต่ทั้งนี้หากสามารถจัดส่งมาให้ผมณจุดประสานงานแห่งนี้ได้ ภายในสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม 2557 ก็จะเป็นการดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะได้นำข้อมูลที่ท่านเสนอมาจัดส่งให้คณะกรรมาธิการได้ทันภายในวันที่ 19 ธันวาคม 2557 และในโอกาสเดียวกันนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิสมัยทานเลิศ ประธานเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนจังหวัดอุดรธานี ได้ยื่นเอกสารข้อเสนอ แผนเชิงนโยบายให้กับพลอากาศเอกขวัญชัยเอี่ยวรักษา สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้พิจารณาเสนอแผนเชิงนโยบายคือ 1. แก้ไขปัญหาที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย 2. แก้ไขปัญหาเรื่องผลผลิตทางการเกษตร 3. แก้ไขปัญหาประเด็นสาธารณสุขเรื่องการกระจายอำนาจ 4. แก้ไขปัญหาความมั่นคงทางอาหาร และ 5. แก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินเกษตรกร